Calling out Mayday.
วิธีการเล่นเกมคู่หนูอยู่ไหน หนึ่ง จัดทำบัตรคำศัพท์สองชุด สอง แบ่งนักเรียนเป็นทีม ทีมละสิบคน เล่นครั้งละทีม สาม เริ่มเล่นเกมด้วยการแจกบัตรคำศัพท์ให้นักเรียนคนละหนึ่งแผ่น แล้วให้คว่ำบัตรคำศัพท์ลงบนโต๊ะ สี่ ในทีมเลือกผู้เล่นคนที่หนึ่ง ให้ออกมาชูบัตรคำศัพท์ เช่นคำว่าปู ห้า ให้นักเรียนในทีมชูบัตรคำศัพท์ของตนเอง ให้นักเรียนคนแรกจดจำคำภายในหนึ่งนาที หก ให้นักเรียนคนแรกเลือกบัตรคำศัพท์ของเพื่อน มาจับคู่กับบัตรคำศัพท์ของตนเอง แล้วได้ความหมาย เช่นคำว่าปู เมื่อรวมกับคำว่านา เป็นปูนา ได้หนึ่งคะแนน ถ้าคำใดที่ไม่มีความหมายไม่ได้คะแนน เจ็ด ให้แต่ละทีมออกมาเล่นจนครบทุกทีม แล้วสรุปคะแนน
เด็กๆคะวันนี้เราจะเล่นเกม หนึ่งสองสาม เอาตีเอาตีนตีน เอานักเรียนสะกดค่ะของ ของเมฆค่ะ รวมกัน ถูกไหมคะ มือ อ่าเชิญนี้ค่ะเชิญนี้รอบที่สองค่ะพร้อมหนึ่งสองสามลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นค่ะ เอาเม้งเลือกใครคะ นาโมชูบัตรขึ้นค่ะพร้อมกับของเม้ง อ้าวเพื่อนสะกดค่ะของเม้งก่อน รวมเป็น ถูกไหมคะ ขอบคุณค่ะ เรียนนโมค่ะเม้งไปนั่งเรียนนโมเลยเอาตีเอาตีนตีน อ้าวนักเรียนสะกดค่ะของตีนค่ะ ของเม้งค่ะ รวมกัน ถูกไหมคะ มือ อ่าเชิญนี้ค่ะเชิญนี้ อ่าเด็กๆพร้อมหนึ่งสองสามชูขึ้นค่ะ ชูขึ้นค่ะนโมครับนโมเลือกใคร ครับ อ้าวแอรินชูบัตรขึ้นค่ะนโมหันไปให้เพื่อนดูค่ะสะกดค่ะ อ่า ถูกต้องไหมคะ อ่าตบมือให้นโมกับแอริน เด็กๆพร้อมค่ะหนึ่งสองสาม อ่าไอรินดูค่ะ ไอรินดู ไอรินเลือกใครคะ ไตตัน อ้าวไตตันหันบัตรมาค่ะน้องหันบัตรกลับไปให้เพื่อนดูค่ะอ่าสะกดพร้อมกัน อ่า ถูกต้องไหมคะ อ่าตบมือให้ไอรินแล้วก็ไตตัน อ่า หนึ่งสองสาม อ่าไตตันดูลูกอ่าไตตันดูค่ะดูค่ะ อ่าไตตันเลือกใครคะ อ่าน้องโยกอ่าไตตันหันบัตรคำไปให้เพื่อนดูอ่าน้องโยกชูบัตรของน้องโยกขึ้นมาเพื่อนเพื่อนอ่านของไตตันสิคะ อ้าวของน้องโยกค่ะ อ่ารวมกัน ถูกต้องไหมคะ อ่าปรบมือให้ไตตันแล้วก็น้องโยกค่ะ จากการจัดกิจกรรมเกมคู่หนูอยู่ไหนทำให้นักเรียนรู้ความหมายของคำมีทักษะการสังเกตและการจดจำมากขึ้นสวัสดีค่ะ